ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ จี อี New Normal
สุขภาพดีกับ จี อี New Normal ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ฟังนะคะ ไปรับความรู้ค่ะ เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บนะคะ รวมไปถึงการดูแลสุขภาพของตัวเองในยุคชีวิตวิถีใหม่นะคะ วิถีไหนก็เป็นสุขด้วยรายการสุขภาพดีกับ จี อี New Normal เนี่ยค่ะ รายการซึ่งทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยพายัพนะคะ ร่วมกับ General Education นะคะ หรือว่ารายวิชา จี อี จัดทำขึ้นมาค่ะ ดิฉันอนุมาชัยเศรษฐ์นะคะ ยังคงอยู่ตรงนี้กับคุณผู้ฟังค่ะ ที่คลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะคะ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยพายัพค่ะ สำหรับในกลุ่มนี้นะคะ น้องๆเขาก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากเราอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นอีกเอ่อกลุ่มโรคที่เราอาจจะเรียกว่าเป็นโรคทางจิตเภทอีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่ช่วงหลังๆมาเนี่ยจะได้ยินกันค่อนข้างจะบ่อยนะคะ เรื่องของโรคนี้นั่นก็คือโรคแพนิคนั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดนะคะ เรื่องของโรคแพนิคว่าเอ๊ะแพนิคคืออะไรนะ มีสาเหตุมาจากอะไร แล้วก็มีลักษณะอาการเป็นยังไงบ้างเนี่ย เราให้น้องๆนะคะ ได้แนะนำตัวเองกันก่อนนะคะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายกิติกรใจงามครับ ชื่อเล่นชื่อเคนครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวรัตนาพรรัตนา ชื่อเล่นชื่ออั่งเปาค่ะ
สวัสดีครับผมอมฤตทิพยเนตรชื่อเล่นชื่อเอนะครับพวกเรามาจากคณะมนุษยศาสตร์และนิเทศศาสตร์สาขาจิตวิทยาครับจากมหาวิทยาลัยพายัพครับผม
ค่ะวันนี้จะคุยกันถึงเรื่องแพนิคเนาะแพนิคก็เหมือนกันนะคะ เป็นโรคที่ไม่รู้สิเป็นเพราะว่าคนใกล้ๆตัวไม่ค่อยมีใครเป็น มันก็เลยรู้สึกมันจะเจอในละครในซีรีส์ซะมากกว่านะคะแต่จริงๆแล้วโรคแพนิคเนี่ยบางคนที่รู้จักนะคะ แบบคนรู้จักของคนรู้จักอะไรเงี้ยที่ฟังๆมาเนี่ยเขาก็เคยเป็นกันเหมือนกันนะคะ ก็คือแบบออกแนววิตกกังวลเกินเหตุเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังน้องเขาพูดให้ฟังดีกว่านะคะ แนวทางทางการแพทย์เลยนะคะว่าแพนิคเนี่ยคืออะไรคะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ Panic คือโรคตื่นตระหนก มีชื่อเรียกในภาษาอังกฤษว่า Panic Disorder นะครับ เป็นโรควิตกกังวลชนิดหนึ่งที่มีความวิตกกังวลสุดขีด มีความกลัว ความอึดอัด ความไม่สบายอย่างรุนแรงครับ เกิดขึ้นได้รวดเร็วแล้วก็ถึงขีดสุดในเวลา สิบ นาที คงอยู่สักระยะหนึ่งแล้วค่อยๆทุเลาลงครับ อาการมักหายในเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง หลังจากอาการผู้ป่วยมักเพลียครับ และในช่วงที่ไม่มีอาการแพนิคผู้ป่วยมักจะกลัวว่าจะเป็นอีกครับ ซึ่งอาการดังกล่าวอาจเกิดขึ้นเองโดยไม่มีปัจจัยกระตุ้น พบบ่อยในผู้ใหญ่ตอนต้น ช่วงวัยเรียนจบหรือการเปลี่ยนการทำงานครับทำให้ความสามารถในการประกอบอาชีพลดลง และความสัมพันธ์กับบุคคลใกล้ชิดตึงเครียดมากขึ้นครับ ผู้ป่วยมักคิดว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจหรือโรคร้ายแรง อาจไปพบแพทย์บ่อยๆ ซึ่งการตรวจร่างกายและการทดสอบพิเศษจะไม่พบความผิดปกติครับ สาเหตุของโรคแพนิคนะครับ เกิดจากสมองส่วนควบคุมที่เรียกว่าอะมิกดาลานะครับทำงานผิดปกติ กรรมพันธุ์คนที่มีญาติหรือประวัติครอบครัวเป็นโรคแพนิคมีแนวโน้มเป็นได้มากกว่าคนทั่วไปครับ การใช้สารเสพติด ความผิดปกติของฮอร์โมน อาจทำให้สารเคมีในสมองเสียสมดุล หรือว่ามีประสบการณ์เคยผ่านเหตุการณ์เลวร้ายในชีวิต พฤติกรรมต่างๆที่เป็นตัวกระตุ้น เช่น การทำงานกับคอมพิวเตอร์และมือถือนานๆ เผชิญกับความกดดันอยู่ในสภาวะที่เร่งรีบ เครียดวิตกกังวล ไม่ออกกำลังกาย พักผ่อนน้อย เครียดสะสม เกิดจากการใช้ชีวิตอย่างจริงจัง หรืออยู่ในสภาวะกดดันเป็นประจำครับ
ค่ะทราบกันไปแล้วนะคะ เรื่องของเอ่อโรคแพนิคนะคะว่าคืออะไรแล้วก็มีสาเหตุมาจากอะไรนะคะ ต่อไปเราจะมาดูกันว่าเอ๊ะแล้วอาการของแพนิคเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ จะได้ดู เราเข้าข่ายหรือยังหรือว่าคนที่เรารู้จักนะคะ มีใครบ้างที่อยู่ในลักษณะอาการของโรคแพนิคเนี่ยค่ะเชิญน้องอั่งเปาเลยค่ะ
ค่ะ ลักษณะอาการของโรคแพนิคที่เห็นได้ชัดนะคะ ก็จะมีลักษณะอาการที่ใกล้เคียงกับโรคหัวใจค่ะ ได้แก่ใจสั่น ใจเต้นเร็ว เหงื่อแตก ตัวสั่น หายใจติดขัด รู้สึกอึดอัดหรือสำลัก เจ็บหรือแน่นหน้าอก คลื่นไส้ปั่นป่วนในท้อง มึนงง วิงเวียน รู้สึกโคลงเคลงหรือเป็นลม ชามือหรือซ่าตามปลายเท้า หนาวสั่น ร้อนวูบวาบ อ่อนเพลีย หรือรู้สึกว่าส่วนต่างๆในร่างกายของตัวเองหรือสิ่งแวดล้อมนั้นเปลี่ยนไปไม่เหมือนจริงค่ะ กังวลมากจนถึงขั้นกลัวจะควบคุมตัวเองไม่ได้ รวมถึงกลัวว่าจะตาย อาการข้างต้นนั้นสามารถเกิดที่ไหนหรือเมื่อไหร่ก็ได้ คาดเดาได้ยาก แต่ผู้ป่วยมักพยายามสังเกต และเชื่อมโยงหาเหตุที่กระตุ้นให้เกิดอาการ เพื่อที่จะได้หลีกเลี่ยงและรู้สึกว่าสามารถควบคุมมันได้บ้าง ดังนั้นนะคะ อยากให้ท่านผู้ฟังลองมาสังเกตอาการตัวเองกัน จะทวนจาก สิบสาม อาการของโรคแพนิคนะคะ หากมีอาการใจสั่น ใจเต้นแรง เหงื่อออก ตัวหรือมือเท้าสั่น หายใจติดขัด รู้สึกอึดอัด แน่นหน้าอก ท้องไส้ปั่นป่วน วิงเวียนรู้สึกโคลงเคลง หนาวสั่นหรือร้อนวูบวาบ รู้สึกชา รู้สึกว่าสิ่งรอบตัวเปลี่ยนแปลงไป กลัวควบคุมตัวเองไม่ได้ และกลัวว่าตัวเองกำลังจะตาย ท่านผู้ฟังมีกี่อาการกันบ้างคะ
ฟังฟังดูแล้วนะคะ รู้สึกว่าเขายังชั่วตอนนี้พี่ต่อยังไม่มีสักอาการนะคะ แต่ว่าเคยคุยกับเอ่อแฟนของเพื่อนนะคะ เขามีอาการแพนิคเนี่ยค่ะ คือเครียดวิตกกังวลเกินไป แล้วก็นอนไม่หลับเลย แล้วรู้สึกแบบอึดอัดหายใจไม่ออกเลย ตอนแรกเขานึกว่าเป็นโรคแบบหัวจ้งหัวใจได้ป่ะ ปรากฏว่าไม่ใช่ตรวจไปตรวจมาแพนิคนะคะ ทีนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องการรักษาแล้วใช่ไหมคะว่าถ้าเอ่อ เรื่องของโรคแพนิคเราจะมีแนวทางในการรักษายังไงบ้างเชิญน้องเอเลยค่ะ
ขอบคุณครับ การรักษาของแพนิคนะครับโรคแพนิคสามารถรักษาด้วยการรับประทานยาเพื่อปรับสมดุลสารเคมีในสมองที่ผิดปกตินะครับ หรือการตรวจเลือดหาสาเหตุที่เกิดจากทางด้านร่างกายนะครับ เพื่อการรักษาที่ได้ผลดีจะต้องมีการรักษาทางจิตใจควบคู่ไปด้วย ปรับแนวคิดและพฤติกรรมของผู้ป่วยรวมถึงคนรอบข้างคนใกล้ชิด ควรทำความเข้าใจกับโรคนี้และให้กำลังใจผู้ป่วยครับ การฝึกหายใจเพื่อควบคุมสติ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถช่วยลดความเครียดความวิตกกังวลซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ป่วยสามารถทำได้ด้วยตนเองครับ โดยทั่วไปนะครับถ้าสามารถควบคุมการหายใจได้อาการแพนิคก็จะดีขึ้นดังนั้นควรฝึกหายใจอย่างเป็นสม่ำเสมอนะครับ และใช้เวลาในการฝึกอย่างน้อย สิบถึงสิบห้า นาทีตามขั้นตอนต่อไปนี้นะครับ อย่างแรก นอนหงาย นอนหงายตามสบายบนเตียงหรือบนพื้นราบนะครับ ที่มีบริเวณที่สงบแล้วก็ปิดตาทำจิตใจให้สบายๆ ต่อมาครับ นำมือทั้งสองประสานวางอยู่บนหน้าท้องไม่เกร็งผ่อนคลายกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้ออก และหัวไหล่ให้ทุกส่วนของร่างกายรู้สึกผ่อนคลายครับสูดลมหายใจเข้าช้าๆรับรู้การเคลื่อนไหวของลมหายใจผ่านรูจมูกเข้าลึกรู้สึกจนถึงหน้าท้องขยายขึ้นนะครับ รู้สึกได้จากการที่มือทั้งสองถูกยกขึ้นอย่างช้าๆ เมื่อหายใจเข้าเต็มที่แล้วเก็บลมหายใจไว้สักครู่ และค่อยๆผ่อนลมหายใจออกยาวๆรับรู้ความเคลื่อนไหวของลมหายใจผ่านรูจมูกจนหน้าท้องแฟบลงมือทั้งสองข้างก็จะลดต่ำลงครับ เมื่อเราทำจนชำนาญแล้วเนี่ยอาจจะนั่งพิงตรงที่เก้าอี้ให้มีความรู้สึกสบาย มือทั้งสองประสานไว้ที่หน้าขาหรือหน้าท้องและทำตามขั้นตอนเหมือนเมื่อกี้เลยครับ นอกจากนี้นะครับควรอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ผ่อนคลายจากความเครียดรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่พักผ่อน พักผ่อนให้เป็นเวลาและก็เพียงพอนะครับอาจหลีกเลี่ยงการใช้ชีวิตประจำวันอย่างเร่งรีบ รวมทั้งการใช้เวลาอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือมากเกินไป แม้ว่าโรคนี้จะไม่รุนแรงนะครับ หรือเป็นอันตรายถึงกับชีวิตแต่อาการของโรคนี้ก็อาจจะสัมพันธ์คล้ายคลึงกับสุขภาพร้ายแรงนะครับเช่น โรคความดันโลหิตสูง โรค โรคระบบหลอดเลือดหัวใจและโรค และโรคหัวใจเฉียบพลันนะครับ ดังนั้นหากสงสัยว่ามีอาการของโรคแพนิคควรไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียดครับผม
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางนะคะในการรักษาโรคแพนิคนั่นเองนะคะอย่างที่เคยบอกกับคุณผู้ฟังนะคะหลายๆครั้งเวลาเราพูดถึงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะคะทางด้านของจิตใจเนี่ยอยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามันก็เป็นโรคโรคหนึ่งเท่านั้นเองนะคะอาจจะเกี่ยวกับสารเคมีในสมองของเราที่มันแบบ เอ่อไม่ค่อยสมดุลกันนะคะหรือว่าอาจจะเกี่ยวกับอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เข้ามากระทบกับชีวิตนะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนี้สามารถที่จะรักษาให้หายได้ขอเพียงแค่เรายอมไปพบแพทย์นะคะแล้วก็ทานยานะคะหรือว่าปฏิบัติตามที่แพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดรับรองว่าหายอย่างแน่นอนนะคะยังมีเรื่องเกี่ยวกับโรคแพนิคนะคะที่น้องๆเขาจะนำมาพูดคุยกันเพิ่มเติมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปฐมพยาบาลนะคะรวมไปถึงเรื่องของเอ่ออาหารนะคะที่ควรจะหลีกเลี่ยงสำหรับอาการโรคแพนิคนะคะในช่วงที่ผ่านมาทราบกันไปแล้วนะคะว่าโรคแพนิคคืออะไรนะคะมีสาเหตุมาจากอะไรรวมถึงลักษณะอาการของโรคแพนิคด้วยนะคะแล้วก็ยังทราบถึงแนวทางนะคะในการรักษาเนี่ยค่ะอย่างที่บอกไปนะคะถ้าดูแลตัวเองดีๆแล้วเนี่ยค่ะไม่ว่าจะโรคภัยไข้เจ็บอะไรมาใกล้เรานะคะเราก็จะไม่กลัวเพราะว่าเราก็จะมีภูมิคุ้มกันที่ดีทั้งทางร่างกายและจิตใจค่ะในช่วงนี้นะคะเราจะมาคุยกันต่อนะคะเรื่องของโรคแพนิคโดยที่จะคุยกันในส่วนของเอ่อการปฐมพยาบาลใช่ไหมคะผู้ที่มีภาวะแพนิคนะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องของอาหารนะคะแล้วก็มีเปรียบเทียบให้ดูด้วยนะคะว่าโรคแพนิคกับโรควิตกกังวลเนี่ยเหมือนหรือต่างกันยังไงนะคะดิฉันก็ยังไม่ทราบเลยยังปนๆกันอยู่เลยนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาฟังน้องเขาเฉลยกันแล้วกันนะคะตอนนี้ให้น้องในกลุ่มนะคะอีกสามท่านนะคะได้แนะนำตัวกันก่อนที่จะคุยเรื่องสาระที่เตรียมมาค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวการติสาช่อวง ชื่อเล่นปากิมค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวเกศวราเกียงพา ชื่อเล่นชื่อครีมค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศิรินทา ทาบุญสม ชื่อเล่นชื่อหมวยค่ะ พวกเราเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง มาจากคณะมนุษยศาสตร์และนิเทศศาสตร์ สาขาจิตวิทยา มหาวิทยาลัยพายัพค่ะ
ค่ะคราวนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของวิธีการปฐมพยาบาลผู้มีภาวะแพนิคกันแล้วใช่ไหมคะค่ะก็เป็นน้องปากิมนะคะที่จะมาคุยในเรื่องนี้เชิญเลยค่ะ
ค่ะ การปฐมพยาบาลผู้มีภาวะแพนิคนะคะ เมื่อพบเห็นผู้มีอาการตื่นตระหนกหรือแพนิคเนี่ย ใครๆก็สามารถทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ โดยการปฏิบัติตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ ตั้งสติและประเมินสถานการณ์ การช่วยเหลือผู้มีภาวะแพนิคจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ผู้ช่วยเหลือจะต้องตั้งสติให้ได้ก่อน และต้องมีอารมณ์ที่มั่นคง เพราะจะส่งผลทำให้ผู้เกิดอาการแพนิคเนี่ยรู้สึกปลอดภัย และเชื่อมั่นในตัวผู้ช่วยเหลือจากนั้นนะคะ ผู้ช่วยเหลือควรประเมินว่าเขาเคยมีอาการเช่นนี้มาก่อนหรือไม่ ถ้าเคยควรถามตรงๆว่าเขาต้องการการช่วยเหลืออย่างไรบ้าง อะไรที่ทำให้เขาทุเลาลง ผู้ช่วยเหลือควร พาเขาออกจากสิ่งแวดล้อมที่มีผู้คนพลุกพล่าน ไปนั่งในบริเวณที่สงบ ลองเสนอให้เขาดื่มน้ำสักเล็กน้อย อาจจะช่วยให้เขาผ่อนคลายและอาการลดลงค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ คือการรับฟังโดยไม่ตัดสิน แม้ผู้ช่วยเหลือรู้ดีว่าอาการแพนิคเนี่ยไม่ก่อให้เกิดอันตรายถึงชีวิตอย่างแน่นอน แต่ในขณะที่ผู้ป่วยแพนิคมีอาการหวาดกลัวว่าตนใกล้จะตายเนี่ย ผู้ช่วยเหลือก็ควรรับฟังสิ่งที่เขาพูดด้วยท่าทีที่ใส่ใจ หลีกเลี่ยงคำพูดที่เป็นการดูถูกหรือตัดสินเขา เช่น แค่เครียดไม่ตายหรอกนา หรือสงบสติอารมณ์บ้างสิ ขั้นตอนต่อมานะคะ คือให้ความมั่นใจว่าเขาจะปลอดภัย เช่น การพูดว่าคุณจะไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป หรือถ้าผู้ช่วยเหลือไม่รู้จะพูดอะไรก็ไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้ค่ะ เพียงแค่นั่งอยู่กับเขาจนผ่านพ้นภาวะแพนิคก็เพียงพอแล้ว จากนั้นนะคะ แนะนำให้เขาหายใจช้าลง โดยหายใจเข้าทางจมูก และหายใจออกทางปากช้าๆ ในลักษณะห่อปากเล็กน้อย เพื่อกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ให้นานขึ้น เนื่องจากผู้มีอาการแพนิคเนี่ยมักจะหายใจเร็วค่ะ ทำให้ได้รับออกซิเจนมากเกินไป จึงต้องทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดภาวะสมดุล โดยการเพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ผู้ช่วยเหลืออาจจะใช้วิธีนำจังหวะการหายใจ เช่น ยกมือขึ้นเพื่อนำการหายใจเข้า และเอามือลงเพื่อนำการหายใจออก พร้อมทั้งให้กำลังใจเป็นระยะว่าเขาทำได้ดีแล้ว และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือการแนะนำให้เขาพบแพทย์เพื่อการวินิจฉัยที่ถูกต้อง ในกรณีที่เขามีอาการครั้งแรกหรือไม่เคยพบแพทย์มาก่อน ก็ควรแนะนำให้เขาพบแพทย์เพื่อการวินิจฉัยที่ถูกต้อง บางคนมีอาการแพนิคมากกว่าหนึ่งครั้ง แต่ไม่ต้องการพบแพทย์ เพราะกลัวจะถูกตีตราว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวช ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะคะ เนื่องจากอาการแพนิคเนี่ยเกิดขึ้นได้กับทุกคน แม้คนปกติค่ะ
ค่ะนี่ก็ว่าด้วยเรื่องของการปฐมพยาบาลนะคะผู้ที่มีภาวะแพนิคนั่นเองค่ะต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของอาหารกันบ้างนะคะว่าเอ๊ะอาหารประเภทไหนนะที่ผู้ป่วยโรคแพนิคเนี่ยควรหลีกเลี่ยงนะคะแล้วก็การเลือกรับประทานอาหารสำหรับผู้ที่เป็นโรคแพนิคว่ากินอะไรดีนะคะเพื่อที่จะได้ทำให้อาการเนี่ยดีขึ้นนะคะเชิญน้องครีมเลยค่ะ
ค่ะ อาหารที่ผู้ป่วยโรคแพนิคควรหลีกเลี่ยงนะคะ หนึ่งเลยก็คือคาเฟอีนค่ะ โดยปกติคาเฟอีนมีฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาทส่วนกลาง ดังนั้นในผู้ป่วยที่เป็นโรคแพนิค หากบริโภคคาเฟอีนอาจก่อให้เกิดความตื่นตระหนกและตก และวิตกกังวลเพิ่มขึ้น ทำให้ผู้เป็นโรคแพนิคมีอาการกำเริบขึ้นได้ค่ะ เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เช่น กาแฟ ชา น้ำอัดลมค่ะ ต่อไปเลยนะคะก็คือแอลกอฮอล์ การดื่มแอลกอฮอล์เพื่อให้ทำให้เกิดการผ่อนคลาย แต่แอลกอฮอล์อาจทำให้เกิดความวิตกกังวลและหงุดหงิดเพิ่มขึ้นได้ค่ะ ต่อไปก็คือโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือผงชูรสสามารถกระตุ้นอาการผู้ที่เป็นโรคแพนิคในบางรายได้ เป็นการปรุงแต่งกลิ่นรสที่นิยมเติมลงในอาหารเอเชีย เช่น ซุป เนื้อสัตว์ อาหารแช่แข็ง และอาหารที่มีโซเดียมสูง อาหารที่มีน้ำตาลในปริมาณสูงอาจส่งผลให้รู้สึกอ่อนเพลียหลังจากรับประทาน เนื่องจากอาหารที่มีน้ำตาลสูงจะไปเพิ่มน้ำตาลในเลือด ร่างกายจึงต้องปล่อยอินซูลินออกมาเพื่อปรับระดับน้ำตาลให้ลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว กลายเป็นภาวะน้ำตาลต่ำ ทำให้รู้สึกอ่อนเพลียและกระตุ้นทำให้อารมณ์เปลี่ยนแปลงในที่สุด การเลือกรับประทานอาหารสำหรับผู้เป็นโรคแพนิคนะคะ หนึ่งเลยก็คือการกินอาหารให้ที่ให้มีความสมดุลของน้ำตาล คาร์โบไฮเดรต ไขมัน และโปรตีน เพื่อการทำงานทำให้สุขภาพดี กินอาหารที่อุดมไปด้วยสังกะสี เช่น ธัญพืช หอยนางรม ผักคะน้า บรอกโคลี ถั่ว พืชน้ำ พืชตระกูลถั่ว และรับประทานอาหารที่มีอุดมไปด้วยแมกนีเซียม เช่น ปลา อะโวคาโด ผักใบเขียวเข้ม และอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินบี เช่น หน่อไม้ฝรั่ง ผักใบเขียว เนื้อสัตว์ อะโวคาโด อาหารที่อุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้าสาม เช่น ปลาแซลมอน ปลาแมคเคอเรล ปลาซาร์ดีน และถั่วเหลือง อาหารที่อุดมไปด้วยไบโอติก เช่น โยเกิร์ต และนมเปรี้ยวค่ะ การเลือกรับประทานอาหารของผู้เป็นโรคแพนิค หรือการลดหรือเลิกการรับประทานอาหารที่เป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดอาการ และเลือกรับประทานแต่อาหารที่มีประโยชน์ มีคุณค่าทางโภชนาการสูง นอกจากจะลดการเกิดโรคได้แล้ว ยังได้สุขภาพดีอีกด้วยค่ะ
ค่ะจากที่ฟังน้องเขาพูดมานะคะ เรื่องของอาหารที่ผู้ป่วยโรคแพนิคควรหลีกเลี่ยงนะคะ แล้วก็อาหารที่ผู้ป่วยโรคแพนิคควรจะรับประทานนะคะ ก็น่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากเลย แล้วที่น่าห่วงอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือผู้ป่วยที่ป่วยโรคแพนิคด้วย แล้วก็มีโรคประจำตัวที่เป็นโรคเอ่อไม่ติดต่อแต่เรื้อรังอะไรอย่างเช่นพวกเอ่อความดันสูงเบาหวานอะไรพวกนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแล้วเนี่ยแล้วยังมาแพนิคด้วยนะคะ อาจจะมีการกระตุ้นนะคะให้อาการของโรคที่เราเป็นอยู่เดิมนะคะเอ่อรุนแรงขึ้นได้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ ทีนี้เราจะมาคุยกันนะคะว่าเอ๊ะแล้วไอ้โรคแพนิคเนี่ยกับโรควิตกกังวลเนี่ยมันเหมือนกันหรือเปล่าหรือว่ามันต่างกันยังไงนะคะ เชิญน้องหมวยเลยค่ะ
โรคแพนิคกับโรควิตกกังวลเหมือนหรือต่างกันอย่างไรนะคะ โรคแพนิคหรือโรคตื่นตระหนก เป็นส่วนหนึ่งในกลุ่มโรควิตกกังวล ซึ่งประกอบด้วยโรคต่างๆ ได้แก่โรควิตกกังวลทั่วไป โรคกลัวที่แคบ โรคกลัวสังคม โรคกลัวสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างรุนแรง โรควิตกกังวล ต่อการแยกจากภาวะไม่พูดในบางสถานการณ์ โรคแพนิค และโรควิตกกังวลจากภาวะทางกายหรือจากสารต่างๆนะคะ สิ่งที่เหมือนกันคือทั้งสองโรคต่างเป็นโรคที่เกิดอาการวิตกกังวลร่วมกับมีอาการแสดงออกมาทางร่างกายค่ะ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ โรคแพนิคมีอาการทางร่างกายรุนแรงทันทีทันใด จะหายเองใน สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แต่ก็เกิดขึ้นได้อีกค่ะ มีอาการเช่นหายใจเร็ว แน่นหน้าอก เหงื่อแตก ใจสั่น ตัวสั่น มือชา และไม่สามารถหาสาเหตุได้ชัดเจน หลังจากมีอาการมักกังวลว่าจะเป็นอีก ส่วนโรควิตกกังวลทั่วไป จะกังวลแทบทุกเรื่องราวในชีวิตค่ะ จนส่งผลต่อชีวิตประจำวัน มีอาการทางกายได้แก่นอนหลับยาก อ่อนเพลีย ปวดตึงกล้ามเนื้อ ปวดศีรษะ กระสับกระส่าย มักเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆอย่างน้อย หก เดือนขึ้นไปนะคะ ดังนั้นนะคะ ก่อนที่จะคิดว่าตัวเองเป็นโรคแพนิคหรือโรควิตกกังวลทั่วไปหรือไม่นั้น อยากให้ได้รับการประเมินจากอายุรแพทย์ก่อน ว่าอาการที่เกิด จากโรคทางกายหรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคหัวใจ โรคไทรอยด์ โรคปอด หรือโรคทางสมองที่มีอาการใกล้เคียงกับโรคทั้งสอง แน่ใจว่าจะไม่ได้เกิดจากโรคทางกายแล้ว จึงควรมาปรึกษากับจิตแพทย์เพื่อรักษาต่อไปค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางนะคะในการดูแลตัวเองเนี่ยค่ะแล้วก็ยังชี้ให้เห็นด้วยนะคะว่าโรคแพนิคกับโรควิตกกังวลน่ะมันเหมือนกันหรือต่างกันจริงๆแล้วมันก็เป็นโรคในกลุ่มเดียวกันนะคะซึ่งเกิดจากอาการ ทางจิตของคนเรานั่นเองค่ะดังนั้นถ้าไม่อยากจะเจ็บป่วยด้วยโรคนี้นะคะก่อนอื่นเลยก็ต้องทำจิตใจให้แจ่มใสอยู่เสมอแล้วก็ต้องทำร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์ด้วยนะคะอย่างที่น้องเขาบอกไปค่ะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะไม่เครียดนะคะทำจิตใจให้สบายนะคะแล้วก็ พยายามอยู่ในที่ที่อากาศดีๆนะคะสภาพแวดล้อมที่ดีนะจะช่วยให้เราห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องนักศึกษานะคะชื่อกลุ่มน่ารักจังเลย <laughs> กลุ่มกาแฟวันแฟนโก <laughs> นะคะ กับสาระเรื่องของโรคแพนิคที่นำมาคุยกันในช่วงสุขภาพดีกับ จี อี New Normal วันนี้ค่ะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังอย่างยิ่งเลยนะคะและย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับท่านที่ต้องการจะรับฟังรายการต่างๆนะคะสุขภาพดีกับ จี อี New Normal นะคะย้อนหลังนะคะสามารถรับฟังได้ทาง Facebook นะคะ PayapRadio นะคะแล้วก็ YouTube ก็ได้นะคะ YouTube PayapRadio นะคะ P A Y A P R A D I O นะคะเข้าไป รับฟังสาระ ดีๆช่วงของสุขภาพดีกับ จี อี New Normal ในรูปแบบของ พอดแคสต์ได้
ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ จี อี New Normal